สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสียงกล้องนิดนึงนะ พอดีถ่ายรูปเล่นอยู่ในห้องน้ำ นอนไม่หลับนะ ก็ถ่ายรูปเล่นกันอีกแล้ว วันนี้แต่งตาเป็นโทนสีเทานะคะ แล้วก็ เขียน เอ่อ เอ่อเขียนอายไลเนอร์ข้างบนเส้นเล็กนิดนึงนะ อืม แล้วก็ใส่ต้องใส่ต่างหูของ February Fox ด้วย อันนี้อุบอิบไว้ใส่เอง <laughs> ค่ะ ก็อืมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะสำหรับเสียงตอบรับที่ดีของ February Fox ก็ เอ่อล็อตหลังๆนี้หมดเร็วมาก ก็ใครที่ อีเมลมาแล้วบอกว่าไม่ถึงหรือแบบอีเมลมาแล้วแบบ พวกเราไม่ได้รับนะคะ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปที่ Facebook ของ February Fox นะ แล้วก็ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับส่งอีเมลก็คือ อันนี้ส่งเป็นเอ่อ message มาใน Facebook นะ ส่งแบบ inbox เข้ามา ก็พิมพ์เหมือนกันกับอีเมล ก็คือพิมพ์ชื่อสินค้าแล้วก็ชื่อตัวเองกับที่อยู่ของตัวเองนะคะ ส่งมา แล้วก็ทางเราก็จะติดต่อกลับไป โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ